สวัสดีครับ วันนี้เจอผมอีกแล้วนะครับแรลลี่วัดไทย EP 58 นะครับ ตอนนี้เราอยู่วัดอาวุธนะครับ หรือที่สมัยก่อนเราเรียกว่า วัดบางพลัดนอกนะครับ วัดนี้มีอายุมากกว่า 200 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมความงามภายในวัดกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าพระอุโบสถหลังเก่านะครับ นี่นะครับ ตั้งข้างอยู่ข้างกับพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่นะครับ พระอุโบสถหลังใหม่นะครับ มีเสาจำลอง ของพระอโศกมหาราชนะครับ เมื่อกี้พระประธานภายในโบสถ์นะครับ วัดนี้สร้างมา 200 กว่าปีนะครับ ประมาณปลาย กรุงศรีอยุธยานะครับ ตัวบูรณะโดยรัชกาลที่ 5 นะครับ นี่ครับทางเข้าอุโบสถแล้วครับ ศาลาคุณแม่บุญเรือนนะครับ
ปกติก็เอาลูกไปฝาก คนอยากได้แบบนี้
รูปหล่อแม่บุญเรือนนะครับ ที่เชื่อว่าเป็นแม่ชีที่ ได้อรหัต ธรรมอรหัตผลนะครับ ครับนี่ก็บรรยากาศโดยรอบวัดอาวุธ วิสิตารามนะครับ ถ้าใครสนใจ อยากมาไหว้ก็มาได้เลยนะครับ วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะครับ ยังไงก็ไปก่อนนะครับ